สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงโดยรวมให้กับชาวราศีกันย์ประจำเดือนธันวาคมนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมชมคลิปความรักเจาะจง แล้วก็การงานการเงิน ด้วยนะคะ ในตรงนี้เนาะยังไงแล้วเรามาดูตัวตนของชาวราศีกันย์กันเลยนะคะ เราจะมาดูโดยรวมกันนะคะ ว่าโดยรวมของชาวราศีกันย์นั้นจะเป็นอย่างไรเนาะ ดวงโดยรวมของชาวราศีกันย์นะคะ หรือชาวเวโก้นะคะ Virgo นะคะ ชาว Virgo ได้ King of เอ่อ King of Pentacle นะคะ Two of Wands อ่าเดี๋ยวสักครู่นะ เอาใหม่ The Strength The Fool Ace of Swords Five of Swords อืม The High Priestess Page of Cups The Moon Ace of Wands Three of Pentacles Nine of Cups พลังงาน The Death Justice ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแน่นอนเกิดขึ้น Two of Swords นะคะ คุณกับคุณใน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 เรื่องราวของดวงโดยรวมในตอนนี้นะคะ เหมือนในสภาวะในตอนนี้คุณต้องการการเปลี่ยนแปลงหรือการปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อต้องการความยุติธรรมหรือเรียกร้องความยุติธรรมอยู่ในตอนนี้ แต่คุณไม่แน่ใจว่าคุณนั้นจะได้หรือไม่ในตรงนี้นะคะ เพราะว่าในตัวตนของคุณในตรงนี้นะคะ คุณได้อ่า King of Pentacles นะในตรงนี้นะ คุณมีความที่ต้องการที่อยากจะพัฒนาสานต่อหรืออยากจะเริ่มทำอะไรในบางสิ่งบางอย่าง หรือมีธุรกิจการงานอยากจะขยับขยาย แต่ยังหาลู่ทางหรือหาที่ตั้งไม่ได้ในบางเคสในบางกรณี หรือยังไม่มีกำหนดการในการที่จะ ดำเนินเดินหน้าหรือเริ่มต้น หรือในบางเคสในบางกรณีอาจจะต้องการที่อยากจะ สร้างสาขาสองแต่ยังไม่แน่ใจหรือยังไม่สามารถที่จะ ตกลง ตกลงได้อย่างแน่ชัดว่าจะเมื่อไหร่ในตรงนี้ก็ได้นะยังไม่มีกำหนดการอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่บอกได้เลยว่าในช่วงของเดือนธันวาคมในตรงนี้ยังเป็นในช่วงของการเรียนรู้ตัดสินใจรวบรวมสถานการณ์รวบรวมเรื่องรวบรวมเรื่องราวต่างๆและก็คิดวิเคราะห์ให้ดีนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเป็นเรื่องราวแปลกใหม่สำหรับคุณหรือประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับคุณที่ทำให้คุณนั้นจะต้องมีการคิดวางแผนในการตัดสินใจให้มากขึ้นกว่านี้หรือมีการขอคำปรึกษาหรือฟังผู้คนเหล่านั้นพูดคุยหรือรวบรวมเรื่องราวก็คือประมาณเหมือนอารมณ์ว่า ตั้งกองประชุมขึ้นมานะคะแล้วให้ผู้คนหลากหลายเสนอความคิดเห็นออกมาแล้วก็รวบรวมความคิดเห็นของแต่ละคนในตรงนี้มามาเป็นหนึ่งเดียวและเราก็พิจารณาให้มันเป็นหนึ่งคำถามหนึ่งคำตอบเท่านั้นนะคะอาจจะเป็นสิบคนยี่สิบคนในตรงนี้แต่เราเอายี่สิบคนในตรงนี้มารวบรวมเป็นหนึ่งเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันและก็เลือกที่จะ คำนวณและไตร่ตรองพิจารณาขึ้นมาเพียงแค่หนึ่งคำถามแล้วก็ตอบตนเองให้ได้ในตรงนี้นั่นเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะถ้าในกรณีนั้นเนาะ นี่คือในส่วนของตัวตนของคุณนะคะ ในด้านของการเงินในตอนนี้เราดูเหมือนกับว่าไม่ติดขัดอะไรใดๆนะ ทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดีราบรื่นอยู่นะคะสามารถหมุนวนเอ่อหมุนหมุนเงินได้ดีนะคะ อืมสามารถเป็นไปในทิศทางที่ดีได้นะคะในเรื่องของการเงินนะส่วนในเรื่องของญาติพี่น้องในตอนนี้นะคะสามัคคีกันดีกลมเกลียวกันดีเห็นอกเห็นใจกันดีส่วนญาติในตอนนี้อาจจะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างโฟกัสเรื่องของตัวเองนะคะไม่มาสุงสิงหรือมายุ่งเกี่ยวอะไรใดๆนะ แต่ถ้าหากใครนั้นต้องการที่จะมีบุตรนะคะสามารถที่จะตัดสินใจหรือ หรือมีโอกาสที่จะมีบุตรได้ในตรงนี้นะคะหรือถ้าหากใครนั้นคิดที่อยากจะมีบุตรสามารถมีบุตรได้ หรือกำลังจะตัดสินใจที่จะทำอะไรเกี่ยวกับการมีบุตรหรือตั้งครรภ์ในตรงนี้สามารถมีได้หรือกำลังตั้งครรภ์อยู่ก็เป็นได้นะคะในบางเคสในบางกรณีนะ อืม หรือถ้าหากมีความคิดมีความระแวงในตรงนี้นะคะสามารถมีได้นะ แต่ในกรณีในเคสที่ว่า ตัวคุณเลือกที่จะ อ่าเหมือนกับคุณกลัวคุณยังไม่พร้อมในตรงนี้นะคะคุณสามารถป้องกันได้นะคะทันท่วงเวลานะคะในตรงนี้เนาะส่วนหุ้นส่วนคู่ครองนะคะเราบอกได้เลยว่าเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เรานั้นอาจจะ รู้เท่าไม่ถึงการเขาหรือเขาไม่สามารถที่จะกระทำร่วมกับเราได้หรือ สิ่งที่เราเสนอไปเขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับเราก็มีนะในตรงนี้นะคะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของคู่ครองคนรักในตรงนี้นะคะคนรักอาจจะเพิกเฉยเราอยู่ห่างไกลกันอาจจะนิ่งเงียบไปทักไม่ ทักไม่ตอบ ส่งไปไม่อ่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นไปในทิศทางที่ เพิกเฉยไม่สนใจกันและกัน หรืออาจจะเป็นเหมือนกับการที่ยังมีความรู้สึกดีต่อกัน แต่ไม่ได้มีการกระทำอะไรให้ต่อกันในตรงนี้นะคะ ไม่มีการพูดคุย ไม่มีการติดต่อสื่อสาร หรือพูดง่ายๆว่าบางเคสอาจจะบล็อกกันเลยในตรงนี้ก็ได้ ปิดกั้นกัน ด้วยความคิดความรู้สึกที่ตนเองคิดมากกันไปเอง คุณมีความรู้สึกดีให้ต่อเขา เขามีความรู้สึกที่ดีให้ต่อคุณ แต่ว่าเขาเองอาจจะคิดเข้าข้างตัวเองไปว่าเขาไม่คู่ควร หรือไม่เหมาะสม หรือมันเป็นไปไม่ได้ในตรงนี้ก็ได้นะคะ มันเกิดจากความคิดล้วนๆเลยนะคะในตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากไม่มีการติดต่อสื่อสารให้ติดต่อสื่อสารกันซะ แต่ถ้าในกรณีติดต่อสื่อสารไม่ได้ เราก็ควรที่จะทำอะไรในบางสิ่งบางอย่างเพื่อเป็นการแสดงออกในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนาะ อืม อย่างเช่นอาจจะเหมือนกับสร้างแอคหลุมไปส่องเขาในตรงนี้ก็ได้นะ ไม่ อันนี้ อันนี้คือไม่ผิดนะ ในการที่เรานั้นจะสร้างแอคหลุมแล้วเราไปส่องเขา แล้วเราค่อยมาเปิดเผยตัวจริงทีหลังในตรงนี้นะคะ เราทำท่าทีว่า ทำท่าทีว่าไปส่องเขา แล้วก็เหมือนกับค่อยๆ ค่อยๆทดสอบนะคะ ว่าเขานั้นยังมีความสนใจเราอยู่ไหม เขายังมีใจให้กับเราอยู่ไหม แต่ แต่ถ้าเรานั้นมั่นใจในตรงนี้ ให้เรานั้นเอาเฟซจริง เอาแอคจริงของเราในตรงนี้นะคะ ไปเปิดเผยกับเขา หรือเปิดเผยกับเขาในแอคหลุมนั่นแหละ แล้วเพื่อที่จะเชื่อมโยงให้เขานั้นปลดบล็อกแอคจริงเราในตรงนี้ก็ได้นะ อืม มันเป็นอารมณ์ประมาณนี้ เพราะว่าในตรงนี้บ่งบอกถึงความคิดเยอะคิดมากในตัวตนของคุณด้วย แล้วก็ตัวตนของเขานะคะ อืม แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ระวังนะคะ จะเจ็บป่วยด้วยความคิดเยอะคิดมาก จะมีความคิดเยอะคิดมากนี่แหละทำให้ตนเองป่วยนะคะ นอนไม่หลับอะไรประมาณนี้นะคะ คิดมากจนนอนไม่หลับก็เป็นได้ หรือคิดเยอะในเรื่องของญาติพี่น้อง คิดเยอะในเรื่องของบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราก็ได้นะคะ จึงทำให้เราเหมือนกับว่าไปใส่ใจในเรื่องราวของบุคคลอื่นๆ จนทำให้ตนเองนั้นทุกข์ก็ได้นะคะ ในกรณีนี้ก็เป็นได้นะ ทุกข์ถึงขั้นเจ็บป่วยได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการโยกย้าย หรือคาดหวังความความสำเร็จอะไรใดๆ หรือการเดินทางในตรงนี้นะคะ สามารถเดินได้ประสบความสำเร็จเนาะ ในตรงนี้นะคะ สามารถทำได้ เดี๋ยวสักครู่นะคะ อืม นะคะ สามารถทำได้นะ แล้วก็การเดินทางสามารถเดินทางได้ราบรื่นดีนะคะ การโยกย้ายโยกย้ายได้นะคะ แล้วถ้า แล้วถ้าทำสิ่งใดเอาไว้ แล้วรอผลสำเร็จในตรงนี้สามารถ ประสบความสำเร็จได้นะคะ แต่ไพ่ใดแต่ไพ่ใบนี้ไม่สามารถที่จะการันตีได้ว่า คุณนั้นจะสามารถรับรู้ผลได้เลยทันทีนะคะ คุณจะต้องรอนะ มันจะมีการหรือช่วงเวลาที่กำหนดและ เวลาที่เหมาะสมแต่บอกได้เลยว่า สิ่งที่คุณนั้นทำอ่ะอย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งหมดกำลังใจไป วันข้างหน้าหรือหรือหรือสิ่งที่คุณกำลังทำอ่ะมันกำลังจะนำพาไปสู่ความสำเร็จนั่นเองนะคะ เพราะว่าอย่าเพิ่งท้อในวันนี้นะ อย่าเพิ่งคิดเยอะคิดมากนะคะ ส่วนการงานของคุณนะคะ อาจจะมีบางเหตุนะคะ ที่ทำให้คุณนั้นคิดหนักคิดเยอะ หรือมีความรู้สึกที่เหมือนกับเศร้า ไม่พึงพอใจ อยากจะโยกย้าย อยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ในตรงนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเปลี่ยนได้นะคะ ในกรณีนี้นะ เปลี่ยนได้ หรือมีความคิดที่อยากจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือ หรือตกแต่งอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือ หรือคิดที่จะ ทำอะไรให้ก่อเกิดสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ ในตรงนี้เกิดขึ้นได้นะคะ เรามองเห็นถึงการที่ว่าตัวตนของคุณนะมีความกังวลต่อในเรื่องต่อหน้าที่การงานของคุณ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามากระทบหรือการติเตือน หรือการหรือคำพูดคำจาหรือการว่ากล่าวตักเตือนอะไรต่างๆในตรงนี้นะคะ หรือพูดจานินทาอะไรกันในตรงนี้นะคะทำให้คุณคิดเยอะคิดมาก บอกได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ถึงแม้ว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่หนักของคุณ อ่าของคุณก็ตามนะคะ โชคลาภมีมานะคะ ผู้คนให้การสนับสนุนดีนะคะ ผู้คนสามารถ อ่าผู้คนให้การสนับสนุนดี ผู้คนให้ให้ให้ความสนใจในตัวตนของคุณ แล้วก็ ให้การยอมรับกับคุณนะคะ ไม่ว่าคุณนั้นจะยื่นข้อเสนออะไรไปหรือทำอะไรไปในตรงนี้นะคะ สามารถทำได้เนาะ แต่ว่าโชคลาภของคุณนั้นในตรงนี้นะคะ บ่งบอกถึงการที่ว่าจะมาจากความฝันหรือการพูดคุยการสื่อสารหรือการ ฟัง ฟังมาหรืออาจจะมีบุคคลที่มีความเมตตาหรือเอ่อมีความที่เข้ากันกับคุณได้ดีหรือถูกโฉลกกับคุณในตรงนี้มาบอกคุณทำให้ก่อเกิดโชคลาภในตรงนี้ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นการเหมือนกับเขานำโชคนำลาภมาให้คุณในตรงนี้ก็เป็นได้นะคะ ส่วนในเรื่องของ กิเลส หรือเรื่องราวที่พังไปไปในในตรงนี้แล้วนะคะ จะเป็นการจบดีนะ ในเรื่องราวของความรักในตรงนี้นะคะ เรื่องราวที่เคยจบหรือเคยผ่านไปในตรงนี้จะเป็นการจบที่ดี สิ่งใดที่เคยค้างคา มันจะผ่านพ้นไปนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณนั้นกังวลใจอยู่ทั้งหมดทั้งมวลในตรงนี้ ผ่านพ้นเดือนธันวานี้ไปแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะจบลง จบลงโดยที่ไม่มีสิ่งใดที่จะค้างคา นอกจากตัวคุณเองจะยึดติดกับมันนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็จะยังคงอยู่ถ้าคุณนั้นยังยึดติดนะ เพราะว่าเพราะฉะนั้นแล้วในพลังงานในตรงนี้กำลังจะบ่งบอกได้ว่าคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงเพื่อเรียกร้องความยุติธรรม แต่คุณลังเลต่อการที่จะได้รับความยุติธรรมในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว การลังเลในการได้รับความยุติธรรมในตรงนี้มันบ่งบอกถึงการที่ว่าตัวคุณนั้น อาจจะยังคงยึดติดอยู่กับสิ่งเก่าๆเดิมๆ ไม่สามารถที่จะละทิ้งหรือหลงลืมไปได้นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเราให้คุณนั้นลืมหรือละทิ้งไปซะทำใจและปล่อยวางนั่นเองเนาะ ประมาณนี้นะคะ ดวงโดยรวมของชาวราศีกันย์ และถ้าชอบกดไลค์กด subscribe กดติดตาม และอย่าลืม ติดตามชมคลิปความรักการงานการเงินต่อด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ